สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิป อี พี อี พี สามนะคะ วันนี้เราก็อยู่เขื่อนป่าสัก พอดีว่าเจอ เจอลูกหมาเอา เอาข้าวให้ลูกหมากินแล้ว คุณก็จะพาไป ชมเขื่อนต่อนะคะ แถบนี้ก็จะเป็น เกาะกลางน้ำ เห็นไหม จะเป็นเกาะกลางน้ำ เดี๋ยวคิมก็จะพาไปต่อ พาชมเขื่อนต่อ พาชมเขื่อนต่อ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ สวยไหมเขื่อนป่าสัก ลมดีมาก แดดดีมาก ตอนนี้ เราก็จะมองเห็น ไกลๆจะเป็น อำเภอท่าหลวง ไกลๆ ไกลนู้นจะเป็นก็จะติดกับอำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี แถบนี้ก็จะเป็นภูเขา จะเป็นภูเขา ธรรมชาติมาก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกอกล้อง ก็จะมีคนมาตกปลา ริมเขื่อนเป็นระยะระยะนะคะ นี่เราก็จะมามองมุมนี้ ตรงนี้ก็จะมีหมายหนึ่งหมาย หนึ่งหมายนะคะ นี่ที่ว่างเปล่า แถบนู้นจะเป็น มีเกาะกลางน้ำด้วย คิมก็จะพาเดินเลาะริมเขื่อน แถบนี้เราก็จะดูเห็นกว้าง กว้างอีก อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งที่เราจะมองดูว่าเขื่อนกว้าง แถบนี้ก็ ตรงกันข้ามก็จะเป็น ไปอำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรีนะคะ อืม แถบนี้ แถบนี้เราจะมองเห็นแบบ ความกว้างของเขื่อน ตอนนี้ที่คิมอยู่นะครับบนก็จะอยู่แถบ เขาพระ เขื่อนป่าสักแถบเขาพระ เพื่อนๆที่ กำลังชมคลิป อยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาตกปลาหรือจะมาพักผ่อน ก็ สามารถมาได้นะคะ เขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์ อยู่ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะ สามารถมาได้โซนเขาพระนะคะ โซนวัดเขาพระ ซึ่งจะเลยวัดเขาพระมาประมาณสัก เกือบ แปดร้อยเมตรนะคะ นี่เราก็จะเห็น บริเวณนี้ อีกมุมหนึ่ง นี่ตอนนี้เรือนนี้จะกว้าง กว้างมากเลย มันก็จะเดินช้าแบบนี้ก็จะเป็น มีการทำไร่ด้วยติดกับเขา โอ้บรรยากาศดีมากเลย สามารถมากางเต็นท์ พักผ่อนได้นะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ที่หยุดยาวเพื่อนๆทุกคน อยากจะมาพักผ่อนมากางเต็นท์นอน หรือมา ตกปลานะคะ ก็สามารถนี่คิมเห็นไหมคิมเห็นตะภาพแล้วตะภาพหรืออะไรเนี่ยเนี่ยนี่นี่ลอยน้ำอยู่นะน่าจะเป็นเต่าหรือตะภาพนี่เนาะเห็นปะน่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 ะ น่ะน่ะเห็นไหม น่ะ นี่ คิมจะพาคิมจะพาไปดูใกล้ๆดำน้ำไปแล้ว น่าจะเป็นเต่าตะภาพมั้งตัวใหญ่มากดำน้ำไปแล้ว โอ้โห สุดยอดมากลมพัดเย็นมากเลย พาคิมพาชมเขื่อน อย่าลืมนะคะช่วงปีใหม่นะคะหยุดยาว ถ้าท่านใดยังไม่มี โปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน สามารถมา สามารถมาดูเขื่อนเที่ยว เที่ยวเขื่อนได้ เที่ยวเขื่อนได้ อืม นี่ตอนนี้ก็จะ ลงลงจอดนู่นเลย จอดจอดนู่นอยู่นู่นตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ พอดีว่า รู้จัก ไม่ใช่หรอกเป็นลูกค้าประจำ ร้านก็กาแฟเย็น นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเขื่อนโหกว้างมุมนี้ก็จะมองกว้างมาก สวยงามมาก มาเที่ยวได้นะคะ วันหยุดยาวสำหรับปีใหม่ปีนี้ มากางเต็นท์พักผ่อนมาชมบรรยากาศ ที่สดชื่น สดชื่นมาก เรารู้สึกว่าเออเราก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะเจอหมายอีกหนึ่งหมายนะคะนี่ ตอนนี้ว่างมากเลย ไม่มีใครตกปลา สวยงามมากเกาะกลาง เขื่อน นี่เห็นป่ะเขื่อน เขื่อนป่าสัก ค่อนข้างจะยาวมาก เป็นเขื่อนดินนะคะ ซึ่งตอนนี้ณตอนนี้น้ำเต็มเขื่อนอยู่ระดับประมาณนี้แล้ว เราจะได้เห็นกับถนนนะครับนี่ครับ ระดับน้ำจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวคิมก็จะพา ชมต่อ ขออนุญาตชมต่อนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเขื่อน มันกว้างมากเลย ความกว้างของเขื่อน ถ้ามุมนี้เราก็จะเห็น เราจะมองเห็นเกาะกลางน้ำชัดเจน เราจะเห็น แถบนี้ก็จะกว้างมาก คิมก็จะพาชมเขื่อน ตอนนี้ก็ลมแรงมาก ตอนนี้คิมก็ ตรงนี้เราก็จะเจอหมายอีกหนึ่งหมาย นี่หมายตกปลาตรงตรงนี้จะมีร่ม ร่มเย็นสบายมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน <laughs> ตรงนี้ก็จะมีบรรยากาศ บรรยากาศที่ร่มเย็นมากจะมีต้นไม้ จะมีต้นไม้แล้วก็นี่ ตอนนี้ก็หมายว่างนะ สามารถตกได้ มุมนี้เราก็จะมองเห็นเกาะกลางน้ำ วันนี้ก็ลมก็จะแรง ลมแรงแล้วก็คลื่นแรง คลื่นแรงไม่มาก อืม บรรยากาศดีมาก ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวได้มาพักผ่อนได้นะ เราก็จะเห็นร่มไม้ จะมีร่มไม้อยู่ เราจะสังเกตว่าที่เราเดินมาตรงนู้นเห็นว่าถนน เราก็จะเห็นเกาะกลางน้ำ ระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณ เราระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ ใกล้กับถนน อืม เดี๋ยวคิมก็จะพาไปต่อ พาไปดูบริเวณนู้นกัน นี่เราก็ต้องเดินเลาะมานี่ เดินเลาะมาแถบนี้ก็จะเป็นเขา แถบนี้จะเป็นภูเขา ภูเขาแล้วก็จะเป็นถนน นี่แถบนี้ก็จะมีพื้นที่ตกอีกแล้ว นี่จะมีเห็นไหมเห็นหมายไหมยังว่างอยู่เลย นี่หมายว่างสามารถ สามารถมาตกมาพักผ่อนได้นะคะ อืมแถบนี้ก็จะมองเห็นอีกฝั่งเลย นี่ มาถึงหมายอีกแล้ว หมายว่างมากเลย พื้นที่ว่าง จะมีร่มไม้ด้วย นี่เราก็มาอยู่ตรงนี้ เราก็จะมองเห็น โอ้โห พื้นที่กว้างมาก นี่เขื่อนป่าสัก แถบนู้น เห็นไหม ไกลๆริบๆนู่นก็จะเป็นอำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี แถบนู้นก็จะ แถบภูเขานู้นก็จะไปไปทางบ้านโคกสลุง หมู่บ้านโคกสลุง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งแถบนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านมะนาวหวาน อืม สวยงามมาก อืม บรรยากาศดีมาก เราไปต่อนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นภูเขา แถบนี้เขาจะติดถนนหน่อยหนึ่ง อืม แถบนี้ก็จะมี มีหมาอีก ตรงนี้ก็จะมีหมาอีกเหมือนกัน แล้วก็จะมีร่มไม้ด้วย ร่มไม้ โห ตรงนี้เย็นสบายเลย เย็นสบายมาก สุดยอดมากเลย ตรงนี้สวยงาม ลมเย็น ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงคลื่นเสียงน้ำ <laughs> แถวนี้ก็เทศภูเขา ภูเขาก็จะไปทางบ้านโคกสลุงนะคะ สำหรับคลิปนี้คิมก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคิมจะ พามาเที่ยวเขื่อนใหม่อีก พามาดูการตกปลา พามาเที่ยวเขื่อนใหม่ นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ คิมต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย